Nissan Terra นะครับคันนี้ติดตัวชุดตะแกรงของ carryboy นะครับ CB550N สีดำนะครับผมขนาด100 x 160 เซนนะครับ อันนี้จะเป็นตัวตะแกรง carryboy นะครับผมเป็นสีดำด้านนะครับผมพร้อมตัวชุดขาจับตรงรุ่นนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวชุดขาจับนะครับผมไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับสามารถเปิดฝาเดิมของตัวรถแล้วเอาขาตัวนี้ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผม ตัวตะแกรงก็จะเป็นของ carryboy สีดำนะครับจะเป็นตัวดำด้าน อันนี้บรรทุกน้ำหนักโดยเฉลี่ยประมาณ100 โลนะครับลูกค้าสามารถถอดและติดตั้งเองได้นะครับผมไม่ยากนะครับ โอเคครับสำหรับ Nissan Terra นะครับติดตัวชุดตะแกรง Carryboy CB50N สีดำนะครับผม ขนาด100 x 160 เซนครับ